วันนี้เรามาส่อง comment เวียดนาม หลังวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทย ชนะเวียดนามเมื่อวานนี้ ในรายการ วี ที วี Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเวียดนามเองเป็นเจ้าภาพ ก่อนเกมใน comment เวียดนามคุยไว้เยอะ สาวไทยไม่มีดาวกติกาแก้วพิน ที่โค้ชออสดึงไปช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลุยศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ที่สหรัฐอเมริกา จะเอาอะไรมาสู้เวียดนาม นัดนี้เวียดนามถล่มเละแน่นอน แต่ปรากฏว่าหลังแข่งไทยกลับเก็บชัยชนะได้ สามต่อหนึ่ง เซตทำให้เวียดนามอกหักรับไม่ได้ comment ด่าทีมตัวเองเละ comment แรก บอกว่าประเทศไทยลงทุนกับวอลเลย์บอลหญิงเยอะมาก ดูง่ายๆ ในการฝึกซ้อมมีเครื่องยิงลูกฟุตบอล ของเราไม่มีการฝึกซ้อมก็ห่วยแตก แล้วสมาคมก็โม้มากๆ ว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย comment ที่สอง ไม่ใช่แค่ผู้เล่นนะ เราเนี่ยไม่ลงทุนอะไรสักอย่างเลย แต่อยากจะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ ฉันเนี่ยรู้สึกเขินจริงๆ เวลาที่กองเชียร์เราออกมาแสดงความคิดเห็นที่มันดูโง่ ว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยในเร็ววัน โดยไม่ได้ดูตัวเองเลย comment ที่สาม ทีมชาติไทยนะ ไม่มีดาวกติกาแก้วพิน ส่วนของเราจัดเต็มมีตัวท็อปของรุ่น แต่สุดท้ายก็สู้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ได้ ฉันรู้สึกว่าการสรรหานักกีฬา การสรรหาโค้ชของเวียดนาม ดูจะมีปัญหา มีเรื่องของเด็กเส้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่นี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ เราควรจะชนะพวกเขา ทั้งๆที่พวกเขาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ไม่ดี comment ที่สี่ การแข่งขันครั้งนี้ที่ผลงานไม่ดี เป็นเพราะโค้ชที่โง่ เลือกนักกีฬาไม่ดี comment นี้ด่าโคตรเสียหายเลยนะ แรงจริงๆแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม และยังกล่าวต่อว่า ไม่มีการหมุนเวียนผู้เล่น แตกต่างจากไทยมีการหมุนเวียนผู้เล่นที่หลากหลาย และสามารถเล่นด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งได้ comment ที่ห้า นี่เป็นสิ่งที่ฉันเจ็บปวดเหลือเกิน ตั้งแต่ดูวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามมา ยังไม่เคยเห็นทีมชาติเวียดนาม ปราบทีมชาติไทยได้เลย และยิ่งต้องมาแพ้คาบ้านแบบนี้ มันเป็นอะไรที่เจ็บช้ำแบบสุดๆเลย สมาคมควรจะต้องพิจารณาตัวเองได้แล้ว comment ที่หก ยอมรับว่าผู้เล่นไทยดีกว่าเราเยอะ ตอนที่บอกว่าการติกาแก้วพินไม่อยู่ชนะได้ ฉันไม่เชื่อแล้ว เพราะนักกีฬา ยู ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามยังอ่อนมาก comment ที่เจ็ด นี่เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่วงการวอลเลย์บอลของเวียดนามไม่สามารถแก้ไขได้ อยากชนะไทยแต่กลับทำวิธีการแบบเดิมๆ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากๆ comment ที่แปด มันอับอายนะ ตอนนี้ไร้